ยินดีต้อนรับสู่ประเทศญี่ปุ่นค่ะ ที่นี่บรรยากาศคือธรรมชาติสุดๆนะคะ และวันนี้นะคะเมเม่จะพาทุกท่านนะคะ ไปวัดพระธรรมกายนางาโน่ค่ะ ซึ่งการเดินทางนะคะมีสองแบบด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นทางรถไฟหรือว่ารถบัสนะคะ
หากใครที่สนใจจะนั่งรถบัสนะคะ สามารถขึ้นได้ที่หน้าสถานีรถไฟอุเอดะที่ชานชาลาสองได้เลยค่ะ
และวันนี้เมเม่อยู่ที่สถานีอุเอดะค่ะ จะพาทุกท่านไปแบบรถไฟค่ะ ตามเมเม่มากันเลย
เมื่อเราเดินผ่านประตูเข้ามาในสถานีรถไฟอุเอดะแล้วนะคะ เดินตรงมาทางนี้เลยค่ะ
สำหรับท่านใดนะคะที่เดินทางโดยรถไฟชินคันเซ็นนะคะ สามารถมาต่อรถไฟอีกสายหนึ่งได้ที่ทางนี้เลยค่ะ
เดินตรงมาเรื่อยๆเลยนะคะ เดินตรงมาเรื่อยๆจนผ่านประตูนะคะ จะเจอบันไดเลื่อนทางด้านซ้าย ให้เราเดินขึ้นไปทางด้านบนเลยค่ะ
พอเดินขึ้นมานะคะ แล้วเจอเซเว่นแล้วนะคะ ก็เดินตรงไปนะคะ เลี้ยวขวาได้เลยค่ะ
เมื่อเราเดินเลี้ยวขวามายังสถานีรถไฟสายเบตโชออนเซ็นแล้วนะคะ จะเจอตู้บริการซื้อตั๋วค่ะ
สามารถซื้อตั๋วได้ทางนี้ได้เลยนะคะ ก็หยอดเหรียญตรงนี้นะคะ หรือว่าจะเป็นแบงค์นะคะ หยอดตรงนี้ค่ะ เราจะไปที่เบตโชออนเซ็นนะคะ กดได้เลยค่ะ
ใส่ตรงนี้ค่ะ
แล้วก็กดตรงนี้เลยค่ะ
ありがとうございました。
นี่แล้วก็ได้ตั๋วค่ะ แล้วก็เงินทอนตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะ
สำหรับสถานีรถไฟเบตโชออนเซ็นนั้นนะคะ จะเริ่มวิ่งเที่ยวแรกตอน หกโมงเช้า และรอบสุดท้ายประมาณ ยี่สิบสามนาฬิกาค่ะ ซึ่งในช่วงเช้า หกโมงถึง สิบโมง และในช่วงเย็น สี่โมงเย็นถึง สามทุ่ม จะมีรถไฟบริการชั่วโมงละ สองรอบนะคะ ในการเดินทางมาวัดพระธรรมกายนางาโน่นั้นนะคะ ก็สามารถเดินทางด้วยรถยนต์ส่วนตัวได้ หรือจะใช้บริการรถสาธารณะก็จะมีสองทางเลือกค่ะ คือนั่งรถโดยสารและรถไฟจากสถานีอุเอดะ ซึ่งหากเรานั่งรถไฟนั้นจะใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาทีค่ะ แป๊บเดียวค่ะ ไม่นานเลย ก็จะถึงสถานีเบตโชออนเซ็น ซึ่งเป็นสถานีสุดท้ายปลายทางพอดีค่ะ
แล้วตอนนี้นะคะเมเม่ก็ถึงสุดสถานีรถไฟแล้วนะคะ ก็คือสถานีเบโชออนเซ็นนั่นเองค่ะ ซึ่งสถานีแห่งนี้นะคะ สามารถเดินทางไปวัดพระธรรมกายนางาโน่ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเมเม่จะพาเดินไปถึงวัดพระธรรมกายนางาโน่เลยค่ะ
เมื่อเรามาถึงทางม้าลายแล้วนะคะ อย่าลืมมองซ้ายมองขวาดูรถที่ดีๆก่อนนะ
นี่นะคะเมเม่ออกมาจากสถานีรถไฟเบโชออนเซ็นนะคะ ข้ามทางม้าลายมา โอ้โห ทุกคนเห็นวัดพระธรรมกายนางาโน่ตรงนู้นเลยค่ะ ใกล้มาก จะบอกว่าระหว่างทางเนี่ยนะคะ สวยมากที่นี่บรรยากาศคือธรรมชาติสุดๆนะคะ สูดอากาศได้แบบเต็มปอดมากๆเลยนะคะ นี่อย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็ระหว่างทางเนี่ยจะมีร้านค้าต่างๆ อย่างเช่นร้านนี้นะคะ ก็เป็นร้านขายของฝากค่ะ ก็มาเที่ยวได้นะคะ
เราเดินมุ่งหน้าสู่วัดพระธรรมกายนางาโน่นะคะ ด้วยบรรยากาศที่เงียบสงบของเมืองออนเซ็นค่ะ ผ่านถนนสายเล็กท่ามกลางธรรมชาติแล้วก็ขุนเขาอันงดงาม ที่นี่ก็เป็นเมืองแห่งออนเซ็นด้วยนะคะ ก็จะมีออนเซ็นเก่าแก่หลายร้านเลยล่ะค่ะ
นี่เลยค่ะ พอเราถึงแยกตรงนี้นะคะ เราเลี้ยวซ้ายได้เลยค่ะ ห่างจากจุดออนเซ็นนะคะ ไม่ไกลเลยค่ะ
ใช้เวลาเดินทางไม่นานเลยนะคะ ก็จะได้สัมผัสถึงความร่มเย็นและความสงบสุขภายในที่วัดรอคอยที่จะต้อนรับทุกท่าน และเรานะคะก็ได้เดินทางมาถึงวัดพระธรรมกายนางาโน่แล้วนะคะหากเราดูจากแผนที่นะคะ สถานีรถไฟเบตโชออนเซ็นไปวัดพระธรรมกายนางาโน่นั้นไม่ไกลเลยค่ะ แค่ประมาณ เจ็ดร้อย เมตรเองนะคะ หรือใช้เวลาเดินทางประมาณ สิบห้า นาทีค่ะ วัดพระธรรมกายนางาโน่ประเทศญี่ปุ่น ซ่อนตัวอยู่ท่ามกลางขุนเขาและธรรมชาติอันงดงามของจังหวัดนางาโน่ วัดพระธรรมกายนางาโน่นั้นเป็นศูนย์กลางเผยแผ่พระพุทธศาสนาในต่างแดนที่สงบ ร่มรื่น และเปี่ยมไปด้วยพลังแห่งศรัทธา เมื่อเดินทางเข้ามาคุณจะสัมผัสได้ถึงความเงียบสงบ รายล้อมไปด้วยต้นไม้นานาพันธุ์ และอากาศบริสุทธิ์ตลอดปี เหมาะแก่การปฏิบัติธรรม ทำสมาธิ และพักใจจากความเร่งรีบในชีวิตประจำวัน วัดไทยกลางขุนเขานางาโน่ บรรยากาศสงบร่มรื่น อากาศบริสุทธิ์ เหมาะสำหรับทำบุญปฏิบัติธรรมและพักใจจากความวุ่นวาย ใครอยู่ที่ญี่ปุ่นหรือแวะมาเที่ยว อย่าลืมแวะมาสัมผัสความงดงามของวัฒนธรรมไทยและญี่ปุ่น พลังแห่งศรัทธาที่นี่นะคะ